สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง Blacklist อี พี สิบ เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่พวกทราฟฟิกบุกมาที่ตึกร้านไอติมตามผอ.มาจาก จี พี เอส จิมเบบรรทัดไตเติ้ลแอนดิวเข้ามาในห้องห้องหนึ่งก็เจอรอยน้ำแดงสดๆเลอะที่พื้นอยู่ๆก็มีชายชุดดำลากคนคนหนึ่งเข้ามาในห้องชายชุดดำบอกคนที่โดนจับมาว่าให้ขายอะไรสักอย่างถ้าไม่ขายก็ให้ปิดร้านไปแต่ชายคนนั้นก็เถียงว่าไม่ปิดก็เลยโดนซัดหน้าเขาให้ไม่พอยังโดนทิ่มขาจนร้องลั่นอีกไตเติ้ลก็แอบถ่ายคลิปเอาไว้ทันใดนั้นเองทั้งสี่คนก็เสียหลักชนของจนเกิดเสียงชายชุดดำกำลังจะเดินเข้าไปดูคนที่โดนจับมาก็พูดขึ้นมาซะก่อนว่ายอมขายแล้วและชายชุดดำก็เลยเปลี่ยนจุดสนใจไตเติ้ลก็ยังแอบถ่ายไว้อยู่ชายชุดดำเอาเอกสารนั้นมาให้เซ็นพอเซ็นเสร็จก็บอกว่าธุรกิจของหมวดเป็นของมันแล้วคนที่โดนจับมาก็เลยว่าไหนบอกว่าจะเอาแค่สาขาเดียวบอกว่าชายชุดดำโกหกชายชุดดำก็เลยจัดการกระหน่ำหมัดใส่ไม่พอยังจัดการลั่นไกใส่อีกและชายชุดดำก็โทรหาผอ.บอกว่าเรียบร้อยแล้วเขาจะเอาคนที่จับมาไปทิ้งให้ไกลๆพอวางสายพวกแอนดิวก็พากันหนีออกมาชายชุดดำเห็นก็เลยยิงปืนใส่ไตเติ้ลก็ตกใจทำมือถือหล่นไปที่พื้นชายชุดดำกำลังจะจัดการพวกแอนดิวทราฟิกกับไฮไลท์ก็ขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยไว้ได้ทันทราฟิกสั่งให้ทุกคนแยกเป็นสองทีมและกลับมาเจอกันทุกคนก็เลยพากันวิ่งหนีออกมาแต่ก็ไม่มีใครเก็บโทรศัพท์ที่หล่นออกมาเลยสักคนพอทุกคนออกมาได้ทราฟิกที่โดนลูกหลงเข้าที่แขนก็ล้มลงไปกับพื้นไฮไลท์กับแอนดิวก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลทันทีทางด้านผอ.ก็โทรสั่งลูกน้องให้ตามจับทุกคนมาให้ได้คุยยังไม่ทันจบไลลาก็เข้ามาหาถามหาแม่กับผอ.ไลลาก็ทำเหมือนจะถามอะไรผอ.บางอย่างแต่ก็ไม่ถามพอไลลาเดินออกไปผอ.ก็หยิบปากกาที่ไลลาให้ออกมาทิ้งลงพื้นทางด้านครูวันพเด็จกับครูจินมณีที่ถูกจับตัวมาผอ.ก็เข้ามาหาถึงที่ที่โรงพยาบาลเมลอนกับผักกาดรีบตามมาดูทราฟิกเมลอนถามแอนดิวว่าครูวันพเด็จกับครูจินมณีก็หายตัวไปเรื่องนี้เกี่ยวกับผอ.ใช่ไหมแอนดิวก็เลยว่าน่าจะเป็นไปได้บรรทัดบอกว่าเมื่อคืนติดต่อไลลาไม่ได้เลยและสัญญาณที่ปากกาก็หายไปด้วยเมลอนก็เลยบอกให้หาครูให้เจอก่อนแต่แอนดิวก็บอกไม่ให้พวกผู้หญิงเข้ามาเสี่ยงเขาจะทำเองผักกาดก็เลยตามมาบนแอนดิวก็ว่าเขายังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยเจอเพื่อนแบบทราฟิกเลยไม่ว่าเขาจะทะเลาะกันแค่ไหนทราฟิกก็ยังมองเขาเป็นเพื่อนตลอดขนาดครูวันพเดชยังเห็นเขาเป็นขยะที่ใช้แล้วทิ้งเลยทราฟิกไม่เคยทำผักกาดก็เลยเข้าไปกอดแอนดิวบอกว่าเธอเข้าใจแต่เราต้องไปช่วยครูก่อนให้อภัยครูแค่ตอนนี้ก็ได้ยังไงก็ให้ผู้ใหญ่ช่วยเธอไม่อยากให้แอนดิวเป็นอะไรไป ทางด้านไตเติ้ลก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้คัพเค้กฟังถามคัพเค้กว่าพี่ดักได้พูดอะไรเกี่ยวกับห้องลับที่ร้านไอติมและผอ.ไหมคัพเค้กก็ว่าไม่แต่พอไตเติ้ลบอกว่าครูวันพเดชได้ตัวเลขในบัญชีมาแต่ก็หายตัวไปคัพเค้กก็เลยว่าพอบอกเรื่องตัวเลขในบัญชีเขาก็นึกออกแล้วกลับมาที่ผอ.ครูวันพเดชถามผอ.ว่าตึกลับเยอะจังเอาเงินมาจากไหนผอ.ก็เลยว่าเอามาจากไหนก็น่าจะรู้ตอนนี้เขาก็ยังสร้างโรงเรียนสาขาสองด้วยเพื่อบังหน้าให้ขาวสะอาดแต่ครูทั้งสองคนก็คงไม่ได้อยู่เห็นมันผอ.ว่าครูวันพเดชเป็นคนเก่งสมัยเรียนสร้างเรื่องสร้างวีรกรรมไว้เยอะแต่เขาก็เมตตารับมาทำงานที่โรงเรียนนี้เพราะว่าหวังว่าจะมาอยู่ข้างเขาแต่ถ้าครูวันพเดชปฏิเสธเขาก็คงต้องกำจัดขยะทิ้งเผาทิ้งไปเหมือนกับแบ็คลิสต์รุ่นแรกครูวันพเดชได้ยินแบบนั้นก็โมโหใหญ่ถามผอ.ว่ามาทำลูกศิษย์เขาทำไมผอ.ก็ว่าเขาสงสัยมานานแล้วว่าใครอยู่เบื้องหลังสามคนนั้นจนรู้ว่าเป็นครูวันพเดชเขารู้ทุกเรื่องในโรงเรียนแต่ที่เขาปล่อยให้ทำลายแก๊งหัดเทวะก็แค่เพราะความบันเทิงเท่านั้นและผอ.ก็ต่อยท้องครูวันพเดชไม่ยั้งก่อนจะหันมาหาครูจินมณีเข้าไปลูบหัวครูจินมณีแล้วบอกว่าก่อนจะตุยเขาอยากจะเล่นสนุกกับครูจินมณีก่อนครูจินมณีก็เลยว่าพ่อผอ.สร้างโรงเรียนนี้มาแล้วทำไมผอ.ถึงมาทำร้ายเด็กๆผอ.ก็ไม่ฟังอะไรจัดการเผาเอกสารที่ครูวันพเดชได้มาแล้วก็บอกว่าน้องชายเขากำลังจะได้เป็นผอ.เขาเป็นพี่ชายคนโตแท้ๆแต่พ่อกลับจะยกสิ่งที่มีค่าที่สุดในครอบครัวให้กับน้องชายเขาไปคิดว่าเขาจะต้องทำยังไงพ่อรักทุกอย่างที่เป็นน้องชายของเขาแต่เกลียดทุกอย่างที่เป็นเขาที่น้องเขาทำเสแสร้งเพราะอยากได้มรดกดีแล้วที่น้องเขาตุยไปครูจินมณีก็ถามว่าเรื่องแค่นี้เองเหรอแค่ลูกที่พ่อไม่รักก็เลยต้องทำเรื่องเร็วๆกบปมตัวเองน่าสงสารผอ.ก็หันมาว่าจะพูดอะไรก็พูดไปไม่มีหลักฐานแล้วคนที่ชนะสุดท้ายก็คือเขาและผอ.ก็เดินออกไปกลับมาที่คัพเค้กเอาสมุดวิชาเลขของพี่ดาร์กมาให้ไตเติ้ลดูบอกว่ามีตัวเลขแปลกๆเขียนอยู่ตอนตำรวจมาตรวจหลักฐานก็เปิดดูแล้วแต่ไม่เอะใจแต่เธอแปลกใจเพราะว่าพี่ดาร์กเกลียดวิชาเลขมากไตเติ้ลก็รีบถ่ายรูปส่งให้บรรทัดดูบรรทัดเห็นปุ๊บก็รู้ปั๊บว่าเป็นพิกัดของ จี พี เอส อัจฉริยะจริงๆไตเติ้ลก็เลยรีบจัดการ search ดูก็เป็นร้านไอติมคัพเค้กเลยบอกให้ไตเติ้ลรีบกลับไปหาเพื่อนก่อนไตเติ้ลจะไปก็เข้ามาจูบคัพเค้กและคัพเค้กก็ไม่ได้ขัดขืนอะไรไตเติ้ลรีบมาหาเพื่อนอย่างไวยังกับเหาะมาเอาเลขในสมุดมาให้เพื่อนๆดูและทุกที่ใน จี พี เอส ก็คือที่ลับของผอ.นั่นเองแต่ให้ตัดร้านไอติมออกก็เหลือสามที่ที่ไกลจากโรงเรียนมากแอนดิวก็บอกให้ทุกคนตามหาครูวันพเดชเดี๋ยวเขาไปจัดการผอ.เองจิมเบก็บอกให้ไปช่วยครูวันพเดชด้วยกันก่อนถึงครูจะไม่เอาเราแล้วอย่างน้อยเขาก็เคยช่วยเราไว้แอนดิวก็ยืนยันคำเดิมแล้วก็เดินออกไประหว่างทางที่ออกไปแอนดิวก็นึกถึงตอนที่โดนพ่อตบพอว่าแอนดิวเรื่องที่ทำตัวไม่ดีกับเรื่องที่ทำกับผอ.จนแอนดิวลืมตัวตะโกนออกมาว่าพออย่างดังตัดมาที่ทราฟฟิกเมลอนมานั่งร้องไห้อยู่ข้างๆไม่ไปไหนเลยจนทราฟฟิกรู้สึกตัวขึ้นมาเมลอนก็เล่าให้ฟังว่าครูวันพเดชกับครูจินมณีน่าจะโดนผอ.จับตัวไป ทราฟิกที่ได้ยินแบบนั้นก็ลุกไปทั้งๆที่ตัวเองยังเจ็บอยู่เมลอนก็ขอร้องว่าไม่ให้ไปทราฟิกก็ว่าถ้าไม่ไปแล้วครูทั้งสองคนโดนแบบคนที่โดนจับตัวมาจะทำยังไงเดี๋ยวเรื่องนี้เขาจัดการเองกลับมาที่ครูทั้งสองคนลูกน้องของผอ.ก็เข้ามาบอกว่าผอ.ฝากมาบอกว่าสุดท้ายมึงก็ช่วยใครไม่ได้อยู่ดีและก็กำลังจะยิงปืนใส่ครูส่วนตรงที่ลูกน้องของผอ.ยืนกันอยู่อยู่ๆก็มีแก๊สอะไรไม่รู้กิ้งเข้ามาและไตเติ้ลจิมเบไฮไลท์ก็เข้ามาจัดการลูกน้องผอ.กันจนล้มไปหมดและก็ตามไปหาตัวครูวันพเด็จกันตามห้องแต่ก็หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอเพราะว่าสุดท้ายไปคนละที่ส่วนครูที่กำลังจะโดนจัดการแอนดิวก็โผล่ลุยเดี่ยวเข้ามาช่วยไว้ได้ทันและครูก็ใช้มือถือของแอนดิวโทรหาจิมเบทุกคนก็เลยรู้ว่าแอนดิวมาช่วยครูเหมือนกันครูวันพเด็จก็เลยบอกว่าจะแจ้งตำรวจแต่ครูจินมณีก็ว่าคนอย่างผอ.ถ้าโดนจับไปก็ยัดเงินออกมาได้อยู่ดีเด็กๆก็เลยถามหาหลักฐานครูวันพเด็จก็ว่าโดนผอ.เผาทิ้งไปหมดแล้วไตเติ้ลก็ว่าโทรศัพท์ที่เขาอัดคลิปไว้ก็น่าจะโดนทำลายไปด้วยแอนดิวเลยบอกว่าเขารู้ว่าต้องทำยังไงต่อและเขาก็รู้ด้วยว่าบ้านผอ.อยู่ที่ไหนไฮไลท์ก็สงสัยว่าแอนดิวรู้ได้ยังไงว่าบ้านผอ.อยู่ไหนและรู้ได้ยังไงว่าครูวันพเด็จกับครูจิมณีโดนจับไปคนละที่กับที่พวกเขาไปแอนดิวก็ไม่ยอมบอกบอกแต่ว่าเขารู้ถ้าอยากจับผอ.ให้ทำตามเขาก็พอครูวันพเด็จก็เลยถามแอนดิวว่าจะให้ทำอะไรก็บอกมาแต่เสร็จงานนี้แล้วแอนดิวต้องพูดความจริงหลังจากนั้นแอนดิวก็พาครูทั้งสองคนมาหาผอ.ผอ.ถามแอนดิวว่ายังกล้ามาที่นี่อีกเหรอแอนดิวก็เลยบอกว่าเขาพาครูทั้งสองคนมาเพื่อขอโทษและต่อไปนี้เขาจะไม่ทรยศผอ.อีกแล้วแต่ที่เขาเข้าไปช่วยครูวันพเด็จตอนนั้นเขาแค่สับสนแต่ตอนนี้เขาแน่ใจแล้วเขาจะไม่ทำให้พ่อแม่เขาและผอ.ผิดหวังอีกผอ.ถามแอนดิวว่าครูวันพเด็จใช้แอนดิวแล้วทิ้งนี่เหรอมิตรภาพที่อยากได้และผอ.ก็ส่งปืนให้กับแอนดิวบอกว่ารู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไงเพราะถ้าแอนดิวไม่ทำแอนดิวก็จะต้องตุยแทนครูวันพเด็จและอยู่ๆไฮไลท์ไตเติ้ลจิมเบก็โดนจับตัวเข้ามาเหมือนกันผอ.ว่าแอนดิวแผนตื้นๆแกล้งบุกเข้ามาติดเครื่องดักฟังบอกว่าแอนดิวยังเด็กโลกยังมีอะไรอีกเยอะแถมตอนนี้ผอ.ยังจับตัวไลลาไว้อีกด้วยครูวันพเด็จถามผอ.ว่าทำอะไรไปเพื่อนเขาผอ.ก็ว่าไปทำตัวเองเรื่องย้อนกลับไปตอนที่ครูวันพเด็จเป็นเด็กกระโปกไปกับเพื่อนอีกสองคนเข้าไปพบผอ.เพราะผอ.จับได้ว่ามียาอยู่ในกระเป๋ากางเกงไปก็ยืนยันว่าไม่ใช่ของเขาแล้วก็ขอร้องผอ.ว่าเขายอมทุกอย่างขอแค่ไม่ให้ที่บ้านรู้เรื่องนี้ผอ.ก็เลยสั่งให้ไปเอายาไปส่งและเอาส่วนแบ่งมาให้กับเขาเพื่อแลกกับการโดนไล่ออกและไม่โดนอะไรเลยแต่มีข้อแม้ว่าจะต้องไม่บอกใครเรื่องนี้ว่าเขาอยู่เบื้องหลังและต่อไปนี้ไปและเพื่อนอีกสองคนจะเป็นคนของเขาและก็ตั้งชื่อกลุ่มให้ว่าหัตเทวะแต่ไปก็ดันทำพลาดกลับมาปัจจุบันผอ.ก็ว่าครูวันพเด็จนั่นแหละที่ทำให้ไปเป็นแบบนั้นและผอ.ก็หันไปคุยกับพวกไฮไลท์ถามว่าอยากรู้ใช่ไหมว่าแอนดิวเกี่ยวอะไรกับเขาจริงๆแล้วแอนดิวอยู่ฝั่งเขามาตั้งแต่แรกแล้วแต่แอนดิวก็เกิดทรยศเขาแอนดิวเป็นเด็กเลวทำตัวเลวจนพ่อแม่ต้องมากราบเท้าขอเข้าเรียนและเขาก็ยินดีแต่ข้อแลกเปลี่ยนก็คือต้องให้แอนดิวมาตามหาตัวคนที่อยู่เบื้องหลังเด็กสามคนนั้นและแอนดิวก็ทำได้ดีจนพวกครูวันพเด็จตามสืบเรื่องหัตเทวะแอนดิวก็เงียบไปเขาอยากรู้เหมือนกันว่าทำไม แอนดิวก็ได้แต่ยืนฟังมือไม้สั่นผอ.บอกต่อว่าถ้าเขาไล่แอนดิวออกพ่อแม่แอนดิวก็จะมาหาเขาและถ้าครูวันพเด็จเป็นอะไรไปตอนนั้นเขาก็จะเป็นคนที่น่าสงสัยที่สุดส่วนพี่แคมก็รับปากว่าจะจัดการให้แต่สุดท้ายก็พังผอ.ก็บนบนบนใหญ่แอนดิวก็เลยเอาปืนขึ้นมาจ่อผอ.ถามว่าบนเสร็จหรือยังที่เขาไม่บอกอะไรผอ.เพราะผอ.แค่ใช้ประโยชน์จากเขาแต่พวกไฮไลท์เป็นเพื่อนของเขาผอ.ก็หัวเราะถามว่ามิตรภาพจริงๆมีที่ไหนขนาดคนในครอบครัวดูอย่างน้องชายเขาสิไลลาได้ยินแบบนั้นก็หันมาถามทันทีว่าผอ.ทำอะไรพ่อของเธอผอ.ก็ว่าเขาแค่จ้างรถบรรทุกตัดหน้าแค่นั้นเองแค่นั้นโรงเรียนก็เป็นของเขาแล้วและผอ.ก็อาศัยจังหวะแย่งปืนมาจากแอนดิวทันใดนั้นเองตำรวจก็ตะโกนเข้ามาผอ.ก็เลยสั่งให้ลูกน้องไปดักตำรวจไว้ครูวันพเด็จก็ใจกล้าใช้มือที่ถูกมัดอยู่จัดการกับผอ.กระหน่ำซัดผอ.และกำลังจะทำให้ผอ.ม่องเท่งแต่ตำรวจก็เข้ามาห้ามไว้ได้หลังจากนั้นไตเติ้ลกับจิมเบก็เข้ามาว่าแอนดิวใหญ่ถามแอนดิวว่าอยากเป็นหัวหน้าเพราะจะทำให้ผิดแผนใช่ไหมและที่ทุกคนโดนแบบนี้เพราะแอนดิวใช่ไหมแอนดิวก็ยอมรับว่าใช่เขาหักหลังเพื่อนๆแต่ว่าเขาเปลี่ยนได้เพราะพวกเพื่อนๆเหมือนกันนี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้จักกับคำว่าเพื่อนและหลังจากเรื่องของไตเติ้ลเขาก็ไม่ส่งข่าวให้ผอ.อีกเลยแอนดิวขอโทษเพื่อนๆไตเติ้ลเข้าไปถามแอนดิวว่ารู้ไหมที่เขาเรียกทุกคนนำหน้าว่าเพื่อนเพราะอยากให้ทุกคนเป็นเพื่อนกันจริงๆแต่สำหรับแอนดิวจะไปไหนก็ไปจิมเบก็เสียใจบอกว่าเขาเสียดายที่เคยมองแอนดิวเป็นเพื่อนส่วนไฮไลท์ก็ไม่พูดอะไรได้แต่มองหน้าแอนดิวน้ำตาไหลก่อนจะเดินออกไปแอนดิวก็ได้แต่ยืนร้องไห้เสียใจตำรวจเดินเข้ามาแอนดิวถามตำรวจว่ารู้เรื่องผอ.ได้ยังไงตำรวจก็ว่ามีคนมาบอกว่าผอ.อยู่เบื้องหลังแก๊งโรงเรียนของแอนดิวแอนดิวก็สงสัยว่าเป็นใครทาฟิกก็เดินเข้ามาแบบเท่ๆบอกว่าพี่แคมป์ไงก่อนหน้านี้ทาฟิกไปคุยกับพี่แคมป์มาทาฟิกบอกว่าพี่ดาเขียนพิกัดที่เขาส่งของตามที่ต่างๆให้กับผอ.ไว้และเขาก็เจอคลิปพี่ฟ้าในคอมผอ.ด้วยเหมือนว่าพี่ฟ้าจะยังมีชีวิตอยู่และรู้ด้วยว่าพี่ฟ้าอยู่ที่ไหนเขาดูออกนะว่าพี่แคมป์ยังรู้ผิดชอบชั่วดีอยู่ถ้าพี่แคมป์ไม่พูดเรื่องก็จะยิ่งแย่กว่านี้พี่แคมป์ก็เลยเล่าให้ฟังว่าเขากับพวกหัตถเทวะโดนผอ.ขู่ว่าถ้าพูดชื่อผอ.แม้แต่นิดเดียวทุกคนจะเป็นอันตรายกลับมาปัจจุบันทาฟิกบอกว่าเขารู้เรื่องแอนดิวแล้วด้วยแอนดิวก็เลยถามทาฟิกว่ายังจะคุยกับเขาอีกหรอสักพักตำรวจอีกคนก็เอาคอมกับข้อมูลมาให้ตำรวจที่ยืนคุยกับแอนดิวทาฟิกก็เลยขอดูข้อมูลในคอมหน่อยตอนแรกตำรวจก็จะไม่ให้ดูแต่พอทาฟิกบอกว่าคดีของพี่ฟ้าที่หายตัวไปเป็นพี่สาวของเขาเองตำรวจก็เลยยอมเปิดให้ดูพอเปิดคอมก็เจอคลิปที่ผอ.ทำให้พี่ฟ้านิ่งไปก่อนจะโทรให้คนมาเอาตัวพี่ฟ้าออกไปทาฟิกรีบเดินมาหาผอ.ถามผอ.ว่าทำอะไรพี่สาวของเขาผอ.ก็ว่าพี่ฟ้าเล่นเกินขนาดจนตุยไปต่อหน้าเขาทาฟิกขอตำรวจคุยกับผอ.สองคนและทาฟิกก็ถามคำถามเดิมว่าทำอะไรพี่ฟ้าผอ.ก็ว่าพี่ฟ้าติดจนการเรียนตกต่ำก็เลยมาขอร้องว่าอย่าไล่ออกและที่เหลือก็ตามในคลิปทาฟิกก็ว่าเขาไม่เชื่อพี่เขาไม่ใช่คนแบบนั้นไม่มีทางยุ่งอะไรแบบนั้นแน่ๆถามผอ.ว่าจะเก็บคลิปไว้ทำไมและที่กุข่าวว่าพี่ฟ้าหายตัวไปคืออะไรผอ.ก็ว่าเขาเก็บคลิปไว้เป็นหลักฐานว่าเขาไม่ได้ทำอะไร ใครจะอยากให้โรงเรียนมีเรื่องแบบนี้ทราฟิกก็เลยบอกว่าให้บอกพ่อแม่หรือบอกเขาสักหน่อยก็ได้ผอ.ก็ว่าถ้าบอกไปตำรวจก็จะมาหาเขาใครจะยอมเสี่ยงทราฟิกก็ได้แต่ยืนกัดฟันโกรธว่าผอ.เห็นแก่ตัวจบลงไปแล้วสำหรับ Blacklist อี พี สิบ เป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย